โอ้ รัก เราเอ๋ย ไม่คิดจะเลยเนื้อทางสองแปลง มีรักสักลา อยากแพ้เหนื่อยแรง ต้องประจันขันแข่งแย่งชิงคนรัก หนึ่งหญิง สองชาย ต่างหมายมั่นปองเข้าของยึดหลัก คนไหนโชคดี คนนั้นได้รัก คนแพ้ต้องอกหัก พลากรักและต้องอกร้าว อยากรู้ถึงใจ ศัตรู มีรักของใครอยู่ที่ใด ใจสาว หากแม้ มีเขาในใจเจ้า พี่คนเศร้า ก็จะขอ หา หนึ่งใจ สองรัก ยากนักที่จะรักกันปลองหน้า เลือกไว้สักคน ลองค้นสอหา คนไหนใครดีกว่า เงินตาหรือว่าความดี อยากรู้ถึงใจ ศัตรู มีรักของใครอยู่ที่ใด ใจสาว หากแม้ มีเขาในใจเจ้า พี่คนเศร้า ก็จะขอ ลา หนึ่งใจ สองรัก ยากนักที่จะรักกันพร้อมหน้า เลือกไว้สักคน ลองค้นสอหา คนไหนใครดีกว่า เงินตราหรือว่าความ ขอบคุณครับ
โอ้โหหล่อที่หนึ่งเลย <laughs> พี่เล็กแล้วครับพี่เล็กแล้ว คิวที่7ที่8พอดี <laughs> เอ้ยพี่เล็กตอนนี้พี่เล็กนี่
คนละอันกัน
คนละอันพี่เล็กจะมีที่คุม เพลงนี้คล้ายๆชลิน มันสูงดินะเพลงนี้คล้ายๆชลิน